เฮ้ยไอ้นัทขึ้นไปทำอะไรวะ
โอ้ย หืม
นัท เป็นไรปะเนี่ย โอ้ยลูก
ผมไม่เป็นไรพี่ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมารับผมกลับบ้าน
เอ้า พี่ก็มารับไปกลับทุกวันอยู่แล้วไหมล่ะ ตอนนี้ใครเนี่ย
ไอ้บอยเพื่อนผมเอง บอยนี่พี่สาวกู
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านกัน ไปเร็ว
เจ็บไหมนะ
ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรหรอก ไอ้บอยโจทย์นี้มันแก้ไงวะกูขอยืมดูหน่อย เร็วๆดี
เดี๋ยว
นี่คือ
มึงเห็นแล้วใช่ปะ
หมายความว่าไงวะ
ตอนนี้มึงอาจจะยังรับไม่ได้แต่กูจริงจังนะเว้ย กูพร้อมจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเอง
หรือว่า มันจะคิดอะไรกับกูจริงๆวะ
อ้าวเฮ้ย ทำไมมึงมาสายอ่ะอาจารย์เช็คชื่อแล้วไปเร็ว
อ่ะ กินข้าวเช้าไปทันนะดิ นี่ซื้อมาให้ กินซะนะ
ขอบใจนะ
อืม ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เดี๋ยวช่วย ไป กลับบ้าน
โอ้ย
เนี่ยจะไม่เป็นไรได้ไง ไป เดี๋ยวกูพาไปห้องพยาบาล
เอ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวก็หายแล้ว
อย่าดื้อได้ไหม ไป เฮ้ยนัด หลังเลิกเรียนวันเนี้ยกูมีเรื่องสำคัญจะบอกกับมึง
กูก็มีเรื่องจะบอกกับมึงเหมือนกัน
โอเค งั้นเจอกันนะเว้ย
บอย มึงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ กูรู้แล้วว่ามึงจะพูดอะไร
ทางนี้
พี่ปาย นี่ พี่มาอยู่นี่ได้ไง
นัดทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
เออ นี่ครับ เออนัด เรื่องสำคัญที่กูจะบอกมึง คือเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะเว้ย แต่กูรักพี่สาวมึงจริงๆนะเว้ย ถึงตอนนี้มึงอาจจะยังทำใจไม่ได้ แต่ก็เหมือนที่กูเคยบอกว่ากูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเอง เออ ว่าแต่เรื่องสำคัญที่มึงจะบอกกูอะคืออะไรหรอ
ไม่มีอะไรหรอกมึง เออกูจะชวนมึงไปงานแฟนซีกับกู แต่ กูดีใจด้วยนะ ยังไงก็ ฝากดูแลพี่สาวกูด้วยแล้วกัน
เออ แต่กูขอโทษมึงด้วยนะเว้ย พอดีกู มีนัดเดทกับพี่สาวมึงแล้วอ่ะ
อืม
ขอตัวนะเว้ย ไปเลยครับ นี่กินอะไรกันดีเนี่ย
กินอะไรล่ะ
ดูหนังก่อนแล้วกันครับ
ความรักของเราที่ให้กันได้จบลง เมื่อได้เห็นเธอกับเขาเดินจูงมือจากฉันไป
เขาต้องชอบแน่ๆเลย
จากนี้จะถอยหนีไปให้ห่าง จะขอเป็นคนที่เจ็บโอ้ เพื่อให้เธอและเขารักกันต่อไปส่วนฉัน จะขอเป็นมือที่สามที่ต้องเสียใจ จะต้องทำใจให้ไหว ที่ต้องส่งเธอคืน ให้คนที่มาก่อนฉัน หมดทางที่เรา จะรักกันได้อย่างเดิม จบแค่นี้พอแค่นี้ถึงเวลาที่ต้อง ไปมาทีหลังต้องรับความจริงให้
ฮัลโหลแก อยู่ไหนแล้วเนี่ย ก็ฉันก็รออยู่ที่เดิม ใช่ แกรีบมาได้แล้ว ไม่ต้องแวะแล้วจ้าเดี๋ยวค่อยไปก็ได้แก ใช่ใช่เดี๋ยวไปพร้อมฉันเลยก็ได้ ตรงนี้มันร้อน แกเข้าใจไหมมันร้อน โอ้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 เดี๋ยวฉันรอแล้วกันนะ
คุณ
คุณปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
เออ คุณเฮ้ยหยุดก่อน คุณ เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุดนะโอ้ คุณ
มีได้เหรอครับ
คือผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกลักพาตัวไป
ลักพาตัวผู้หญิงเหรอครับ เขาไปทางไหนแล้วครับ
ไปทางนู้นครับทางนู้น
เขาน่าจะยังไปไม่ไกลผมซิ่งตามได้อยู่คุณรีบขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราไปช่วยเขากัน
ครับ รถตู้สีดำครับป้ายทะเบียนจด338
ครับ
เชิญทางนี้เลยครับลูกพี่ รับรองว่าคนเนี้ยแจ่มจริง ลูกค้าเราต้องชอบแน่ๆเลย
ไอ้มอส มึงอย่าเพิ่งโม้ ขอเช็คของก่อนเว้ย
ได้เลยลูกพี่
ฮัลโหลครับเสีย ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ถึงชายแดนเลยครับ
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย แล้วนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกพี่ดูนี่ดิ
ครับเสีย
ลูกพี่ ดูดิ แล้วผู้หญิงขาวๆสวยๆมันหายไปไหนวะ
เฮียแค่นี้ก่อนนะครับ ไอ้มอน มึงเล่นบ้าอะไรเนี่ย แล้วเด็กกูหายไปไหน
ผมเปล่านะครับแล้ว มันหายไปไหนวะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ ตรงนี้แหละโอ้ย เดี๋ยว
คุณคันนี้แหละครับคันนี้เลย
ได้ คุณอย่ากรี๊ดดิ เดี๋ยวคนร้ายก็ได้ยินหรอก ผมมาช่วยคุณนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามือออกคุณห้ามกรี๊ดนะ เดี๋ยวคุณออกมาก่อนแล้วไปรอผมที่รถตรงนู้น
โอ้ย
ไปเว้ย ไอ้มอส มึงอย่าคิดเลยนะ ว่าปีนี้มึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง
บอส บอสครับ เออ
ฮัลโหลครับเฮีย พอดีว่า
สวยอีกแล้วกู คนทั้งคนมันหายไปไหนวะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆแล้วคนที่คุณควรขอบคุณควรเป็นเขามากกว่านะครับ เพราะถ้าไม่ใช่ว่าเขาเห็นว่าคุณถูกลักพาตัวแล้วบอกผมก่อน ผมคงช่วยคุณไม่ทันแน่เลย
ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่เห็นเหตุการณ์แล้วไม่นิ่งเฉย ฉันไม่คิดเลยค่ะ ว่าสังคมสมัยนี้จะมีคนดีๆแบบคุณ ฉันโชคดีมากๆเลย
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ เออ แล้วบ้านเขาอยู่ที่ไหนเหรอครับเดี๋ยวผมไปส่ง
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว กลับไปผมกลัวจะเกิดอันตรายอีก ให้ผมไปส่งนะครับ เป็นห่วง
ค่ะ
เชิญครับ
พ่อ นี่เจ้านายพ่อใช่ไหม
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พรุ่งนี้มาเจอฉัน9 โมงเช้านะคะ
บริษัทหน้าเลือด พ่อผมทำงานเหนื่อยๆมาทั้งเดือน ทำไมได้เงินแค่2,000
คุณใจเย็นก่อนได้ไหม นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วนี่คุณเป็นใคร
เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ คุณไม่ต้องสนว่าผมเป็นใคร นี่พ่อผมเป็นพนักงานก่อสร้างบริษัทของคุณ
คุณช่วยใจเย็นก่อนได้ไหมคะ ทำไมต้องใช้อารมณ์ด้วย
ผมนั่งรถ5 ชั่วโมงจากบ้านเกิดแต่กลับต้องมาเห็นพ่อนั่งกินข้าวกับน้ำปลาเนี่ยนะ
เป็นไปไม่ได้ สวัสดิการของบริษัทฉันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ทำไมจะไม่ใช่ก็ผมเห็นมากับตา
ให้ฉันพาคุณไปดูโรงอาหารของบริษัทฉันไหม ว่าโรงอาหารของบริษัทฉันมันไม่ได้แย่อย่างที่คุณพูด
คุณอธิบายผมเรื่องเงินนี้มาก่อน ว่ามันหมายความว่ายังไง
คุณจะให้ฉันอธิบายกับคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณเข้ามาก็ใช้อารมณ์กับฉัน ฉันยังไม่รู้เลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ใจเย็นๆลูก ผมขออธิบายเองครับ ผมมาทำงานกับบริษัทได้ครึ่งปีกว่าแล้วครับ ตอนเข้ามาใหม่ๆก็คุยกันตกลงกันว่าได้เดือนละ20,000แต่ผมได้รับแค่เดือนละ2,000ครับ
2,000มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ
ผมเป็นพนักงานระดับล่าง เลยไม่รู้ว่าจะไปคุยหรือไปถามกับใครครับ
เป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ ฐานเงินเดือนของพนักงานก่อสร้างบริษัทฉันเริ่มต้นที่ 20,000 บาท คนที่จ่ายเงินเดือนให้คุณ ใช่ผู้จัดการไปหรือเปล่าคะ
ครับผม
เชิญนั่งรอก่อนนะคะ เรื่องนี้ฉันจัดการเอง ผู้จัดการปาย เข้ามาพบฉันที่ห้องหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับพ่อ ถ้าเขาจ่ายเราครบเมื่อไหร่ก็ลาออกไปเลย ไม่ต้องทำแล้วบริษัทเนี้ยกลับไปอยู่บ้านกับผมดีกว่า
ใจเย็นๆลูก ค่อยๆคุยกัน
เข้ามา
บอสเรียกฉันมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณปาย คุณลุงคนนี้ เขาทำงานอยู่ที่แผนกของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณจ่ายเงินเดือนให้เขาเท่าไหร่
พนักงานก่อสร้างเงินเดือน20,000ฉันก็จ่ายตามปกตินะคะ
20,000คุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจ่ายให้เขาเดือนละ20,000
มั่นใจค่ะ มีปัญหาหรือเปล่าคะ
ทำไมลูกชายของเขาถึงนั่งรถมาจากบ้านเกิดตั้งไกล เพื่อที่จะมาทวงถามว่าเพราะอะไรพ่อเขาถึงได้รับเงินเดือนเดือนละ2,000
เป็นไปไม่ได้ค่ะ นี่คิดจะหลอกเอาเงินฉันใช่ไหม
อ้าวเฮ้ย นี่คิดจะทำอะไร ถ้ายังทำตัวแย่ๆกับพ่อผมเป็นผู้หญิงผมก็ตบนะ
ลองดูสิอีบ้านนอก
พูดอีกทีดิ
นี่ อย่าใช้อารมณ์ใจเย็นก่อนสิคะ เดี๋ยวฉันจัดการเองเชิญนั่งค่ะ คุณปาย คุณอธิบายมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณคงรู้จักนิสัยฉันดีนะ ว่าถ้าคุณไม่สารภาพแล้วฉันรู้ความจริงขึ้นมา ฉันจะทำยังไง
เออ ที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงค่ะ ฉันจ่ายเงินเขาแค่2,000
เพราะอะไร
คือ
ฉันถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่า ฉันอยากได้กระเป๋า limited รุ่นหนึ่ง ฉันก็เลยซื้อนะคะ
อะไรนะ อยากได้กระเป๋ารุ่น limited เหรอ เพราะกระเป๋าใบหนึ่งคุณถึงขั้นต้องโกงเงินพนักงานที่เขาทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แล้วถ้าคุณบอกฉันว่าคุณอยากได้รถเฟอร์รารี่คุณไม่โกงเงินบริษัทฉันเลยหรือไง
บอสคะต่อไปฉันไม่กล้าทำแล้วค่ะ
จะไม่มีครั้งต่อไปอีก คุณรีบเอาเงินที่คุณโกงพนักงานทั้งหมดมาคืนเขาภายในวันนี้เดี๋ยวนี้
มันไม่มีแล้วค่ะฉันใช้หมดแล้ว
คุณดูสิ ลูกชายเขานั่งรถมาตั้งไกลเพื่อมาทวงเงินคืนให้พ่อแต่คุณกลับไม่มีเงินคืนให้เขา ฉันจะจ่ายเงินคืนแทนคุณก่อน แล้วคุณต้องคืนฉันภายใน1 วัน ถ้าไม่งั้นแล้วก็ เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลย
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ออกไป
ผมต้องขอโทษ ที่สร้างความวุ่นวายให้กับบริษัทครับ
คุณลุงคะ คุณลุงไม่ต้องขอโทษนะคะ ฉันเองที่ผิด เพราะถ้าไม่ใช่เพราะฉันบริหารบริษัทบกพร่อง คุณคงไม่ต้องโดนกดขี่แบบนี้ ขอโทษนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เงินเดือนครึ่งปีของคุณลุง รับไว้เถอะนะคะ ถ้าคุณยังเชื่อในตัวฉันอยู่ อย่าลาออกเลยค่ะ
ขอบคุณครับเจ้านายครับ
ต่อไปไม่ต้องรบกวนลูกชายคุณลุงแล้วนะคะ เพราะว่าเขายังเรียนอยู่ ฉันกลัวจะกระทบกับการเรียนของเขานะคะ ถ้าคุณลุงเจอปัญหาอะไร เข้ามาหาฉันได้ด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าบริษัทยังมีเจ้านายดีๆแบบคุณอยู่ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ใช้อารมณ์โดยไม่มีเหตุไม่มีผลขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ เดี๋ยวคุณลุงทำงานต่อได้แล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับหัวหน้าครับ